ไฮเพื่อนทุกคนนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นนักเขียนนิยายนะ เกมมีไป skin ใหม่ด้วยนะ skin นี้ค่อนข้างสวยนะ เจอพายน้ำนะ เปิดมาเจอจิตรกรนะจิตรกรเนี่ยคือแกวิ่งออกมานะแกไม่รู้หันมาจากทางไหนนะก็ออกจากจุดจุกมาก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งแผลฟรีนะครับ ไม่ได้จุกอะไรทั้งนั้นนะเข้าไม้ไม่ทัน โอเคต้องหัดเข้าไม้บ้างแล้ว โดนยัดออกมานะคือตะเกียแกจะล้อมน้ำนะเพื่อนรู้ว่าจะล้อมน้ำก็เลยออกนะพอออกมาปุ๊บเข้าไม้ไม่ทันนะหมายถึงว่าเข้าไปพับไม่ทันโดนยัดนะล้ม ค่อนข้างไวนะเกมนี้ ทนายอยู่ใกล้นะทนายต้องดึงนะเฟสนี้เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในโรงงานเลยนะ ส่วนไปเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะ คือแกจะชนนะลายนี้ก็หลบนะค่อนข้างสวยหรือเปล่าไม่สวยแล้วโดนไปหนึ่งทีโอเคแกดึงกลับก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะไม่มีเฟสนะครับสำหรับจิตรกร ดึงตอนไหนก็ได้นะแถมเป็นทนายด้วยนะ ไม่มี terror นะครับ hunter ต้องมาไล่นะ เพราะว่าไม่งั้นขายยาวแน่ จิตรกรต้องวิ่งต่อนะ วิ่งไปให้ไกลนะ หลอกล้อมน้ำนะโอเคแกล้อมไป วางปุ๊บเจอตัวทองเรียบร้อยนะครับล้ม เฟสนี้ผมเข้าเองนะเพราะว่าผมเครื่องเสร็จแล้วนะ ตอนแรกผมกะว่าเดี๋ยวผมจะรอนักโบราณวัตถุนะ แต่คือแกเนี่ยไปเก็บเครื่องจิตรกรนะผมก็เลยโอเคเดี๋ยวผมเข้าเองแล้วกันนะ ต้องเข้าแล้วก็ดึงให้ได้ห้ามล้มนะต้องหาเลนให้ได้ด้วย รอกว่าไปจะมานะ โอเคต้องเข้าแล้ว โดนล้อมน้ำนะ2 ทีแล้ว3 ทีน้ำแตกเรียบร้อยนะครับต้องจ่ายนะ ค่อนข้างสวยนะช็อตเมื่อกี้แต่กดดันไปหน่อยนะโอเคจ่าย skill ดิสอันนี้นะดิสพุ่งแกเป็น1 ทีโอเคแกพุ่งวืดไปอีก1 ทีเป็น2ฟาดเลยนะเข่าไม้พอดี ค่อนข้างสวยนะ โอเคจิตรกรวิ่งลายหลังเลยนะ ผมต้องรอซับเพื่อนต่อไปนะ โอเคจิตรกรเข้าโรงงานไปแล้วนะตอนนี้ คือทั้งสองผมก็มารอรับข้างล่างนะต้องโดดลงมานะ โดนไถคู่นะช็อตนี้ แกจะล้อมนะ ผมโดนไป99นะ เกือบได้ขิด ยัดเข้ามาอยู่ตรงไม้นะ เคไปมาแล้วนะฟาดไปโบ๊ะโบ๊ะ hunter ไม่จ่ายตัวทองนะ ไม่เอา terror ด้วยนะ เคนี้จิตรกรก็ไปแล้วนะ ก็รอดู skill ก่อนนะโอเคได้แล้ว100ตอนนี้ผมแจ้งเพื่อนแล้วว่าฮันเนี่ยเปลี่ยนนะแต่ผมเห็นแล้วว่าเพื่อนแจ้งกลับมาว่าเครื่องเตรียมนะผมก็โอเคไปรอประตูวัดจันทร์นะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเสียเวลาวิ่งไปเปิดประตูดีกว่านะ เค hunter มานะต้องจุดแล้ว โอเคแล้วก็วิ่งออกประตูนะ ช่วง late game นี่คือถ้ากดโดนไล่นี่คือต้องออกจากประตูนะครับห้ามอยู่ใกล้บริเวณประตูนะ จิตรกรจะมาซ้อนนะแต่ว่าโดนนะ คือแกก็ save นะ hunter แล้วเจอด้วยนะ ฟาดไม้ทันนะพับไม้ทันนะไม่โดนฮิตเมื่อกี้ อันนี้ผมก็ประตูเปิดเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่ออกนะก็รอรับเพื่อนก่อนนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าแต่ละคนอยู่ไหนกันบ้างนะ ไปมาฟาดให้นะโดนตัวทองยัดไปเรียบร้อยนะครับล้ม ทนายเปิดประตูไม่ทันนะช็อตนี้ประตูไม่ทัน จริงๆต้องบอกว่ามันทันพอดีดีกว่าต้องบอกว่ามันทันพอดีนะก็คือมันเปิดปุ๊บ คือออกได้แหละจริงๆออกได้นะ แต่ทนายเลือกที่จะไม่ออกนะเลือกที่จะเล่น แล้วผมเห็นแล้วแหละเห็นเงาแกเล่นแล้วผมก็ชี้แม่งเล่นเสี่ยงว่ะต้องเล่นด้วยนะถ้าเกิดปล่อยแกเล่นคนเดียวแล้วพลาดนี่คือเกมเสียนะ ผมก็ต้องวิ่งมาแล้วแต่ว่าจิตรกรเนี่ยตัดสินใจที่จะออกไปก่อนนะเพราะว่าเฟสสุดท้ายไปแล้วนะ โดนงัดออกมาจากประตูนะช็อตนี้ ผมก็ต้องรีบวิ่งมานะ เพราะตาแดงใกล้หมดแล้วด้วยนะ ต้องมารอรับเพื่อนนะเล่นแก้เกมกันไป คือจริงๆมันก็สามารถออกสีได้แหละถ้าพูดจริงๆอะนะ แต่ว่ามันก็ต้องเล่นกันนิดนึงอะเนาะ ผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรเพื่อนล่อให้นะโอเคดึงไป ตาแดงใกล้หมดแล้วนะ ยืนล่อหน่อยนะ มาไหม ไม่มานะกระปาหอก ไปบอกช่วยด้วยนะ คือจริงๆอะผมรอรับแกอยู่นะถ้าเกิดแกเดินมานี่คือผมกดสับให้นะก็คือกดจ่าย skill สลับตัวนะ แล้วไปก็จะเดินออกได้แต่คือแกก็ไม่กล้านะแกไม่กล้าเสี่ยง ผมก็ยืนรอรับอยู่นะวิ่งกันอยู่ตรงนั้นนะ โดนดักนะ ไม่เอานะฮันเตอร์ไม่ปล่อยนะ เอาล้มคาประตูเหมือนเดิมนะสำหรับทนาย เดี๋ยวผมแทงให้นะผมกะแทงให้สักทีหนึ่ง โบ๊ะฟาดไปไม่โดนนะตัวทองมาตายยาก วิสุดท้ายนะ เกือบได้ล้มเพิ่มนะต้องจ่ายออกนะผมก็ยืนรอหน่อยนะ ต้องจ่ายนะ ไม่หลุดเว้ยโอ้โห สวยมากไม่เป็นไรนะ ออกเลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมยืนจุ่มน้ำไปหน่อยนะก็เลย น้ำเยอะนะ ก็รีบๆออกนะ เล่นต่อเดี๋ยวเสียนะโอเคไปชนะเกมนี้